สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ครับผมมาพบกับอู๋นำไชยคลิปที่สามครับผม คลิปที่สาม มีแนวทางตัวเลขมานำเสนอเป็นแอดมิเตอร์บอลครับผมแอดมิเตอร์บอลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบเก้าครับ สำหรับแอดมิเตอร์บอลเนาะครับเพิ่นก็เข้ามาสามงวดติดแล้วนะครับผม งวดแรกก็คืองวดวันที่สิบหกธันวาคม เพิ่นให้หาร่องหนึ่งเลขออกหาหนึ่งหนึ่งหา เข้าหาตรงๆ งวดวันที่สองมกราคมครับผม พิกัดล่างครับผมศูนย์รองหก เพิ่นให้หกศูนย์ศูนย์หกแต่ว่าไปเข้าเลขบิ่งเพิ่น เป็นเจ็ดศูนย์หกกับหนึ่งหก ต่อมาครับผมงวดวันที่สิบเจ็ดมกราครับเพิ่นให้สี่รองศูนย์ เพิ่นจับคู่ให้สี่ศูนย์ศูนย์สี่ บ่บ่เข้าแต่ว่าไปเข้าเลขบิ่ง ศูนย์สอง งวดล่าสุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็แอดมิเตอร์บอลเดอร์ครับผม ที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ ให้ได้มีทุนใช้นำกันไป เรื่อยๆเนาะครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ วิวเถียงนานี่แหละครับสามวิว หันอ้อมเถียงนาเลยครับท่านผู้ชม อีก คลิปที่สี่ก็สิตกเพียแหละครับท่านผู้ชมใส่มือเลย นี่แหละครับบรรยากาศลมเย็นๆฟ้าวอัดคลิปให้เรียบร้อย ไปส่องเบิ่งคนน้อยครับผมเป็นจั่งใดแหน่ ออกมาอัดคลิปอยู่หน้าคิดฮอดคนน้อยแล้ว นี่แหละครับเอานำโชคก็อยู่แต่บ้านนะครับ ไปไสบ่ได้แล้วบาดนี้ ความสิ คักแล้วดิไอ้คินครับผม แข็งแรง แม่ใหญ่จนบ่กล้าเอานอนอู่คันเผลอบ่ได้ เพราะว่าพลิกแห้งไหมครับท่านผู้ชมตีนคิงนี่บิดเป็นตาอู่พลิกพาเบิ่มลงไปแล้ว แห้งคักอีหลีครับ แม่ใหญ่ก็ เอามาแต่เอาอุ้มอย่างเดียวแล้วครับ บ่กล้าให้นอนอู่ปานใดคันเพิ่นกวย คันผู้แม่กวยก็จั่งสิอยู่นิ่ง ว่าชินแล้ว แต่คันผู้ใดกวยให้ตลอดครับผม บ่ได้ให้ดอกแบบหยอ แบบบ่อยากให้กวยอยากออกมาเล่น แต่คันแม่กวยนี่ นอนหลับสนิทเลยครับ นี่แหละครับ สงสัย ชินแล้วกับแม่ ไอ้คินน้อยเนาะครับผม เอาคลิปนี้ก็ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับแอดมิเตอร์บอลครับ ตามกันต่อครับ เปิดให้เลขแค่สองคู่เท่านั้นครับ เป็นล่างครับผมเลขล่างอย่างเดียวพิกัดล่างเนาะครับ เป็นเลขวิ่งเน้นตัวหนึ่งรองตัวหนึ่งครับผม เน้นตัวหนึ่งรองตัวหนึ่ง ให้ เอฟ ซี ได้คิดวิเคราะห์แยกแยะเบิ่งนำกัน มื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด มกราแล้วครับผม ตอนนี้ สิบโมงสามสิบ ครับผม สิบโมงสามสิบ แล้วใกล้เข้ามาเรื่อยๆครับ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆจักหน่อยก็วันที่ยี่สิบเก้าตัวมื้ออื่นบาดนี้เร็วขนาดครับ สิบโมงสามสิบครบสามคลิป ก็ก็ผมจะลงคลิปช้าลางเที่ยเด้อครับท่านผู้ชมคือแบบว่า ผมโหลดไว้แล้ว ผมจะไปอาบน้ำเนาะ ผมก็เลยลืมลางเที่ยก็ มันโหลดโดมันโหลดช้ามันโหลดช้าได้แล้วคลิปหนึ่ง อีกสองคลิปผมก็โหลดรวดเดียวเลยเที่ยจะแล้ววางโทรศัพท์ไว้เรือนน้องแบงค์พู้นนะครับ มาเรือนมาซานจักหน่อยถิ่มไว้หั้นลางเที่ยก็ เผลอ กลับมาจั่งได้ลงลางเที่ยก็ทันแล้ว โดน บางมื้อนั่งโป๊ะลงก็เสร็จเลยแหละครับผมบางมื้อ นี่แหละครับ โอ้รถอีแตนผู้ใดน้อบาดนี้ พู้นนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม ประมาณนี้แหละครับ อยู่อีสานบ้านเราครับผม เทิงรถอีแตนรถอีแต๊ก รถคีบอ้อย มาเรื่อยๆ เสียงดังแน่ครับท่านผู้ชม ผมนั่งอัดคลิปอยู่เถียงนา เดี๋ยวเพิ่นขี่เข้ามาใกล้ๆผมสิสต็อปคลิปไว้ดอกครับ กัน เอฟ ซี ทางช่อง รำคาญเสียงอีแตนครับ ทางนี้ก็เป็นทางโค้งพร้อมนะครับผม แตกๆก็ได้ นี่แหละครับ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งตัวเลขเนาะครับขออนุญาตสต็อปคลิปจักคราว เพื่อเป็นความ สงบ ของ เอฟ ซี ทางช่องที่จะเบิ่งตัวเลขนำผมนะครับ นี่แหละครับ รอลุ้น เดี๋ยวมาดูตัวเลขด้วยกัน นี่ครับท่านผู้ชมมาแล้วครับสำหรับแนวทางตัวเลข แอดมิเตอร์บอลครับผมนี่งวดวันที่สิบหกธันวาคมเนาะครับพิกัดล่างห้ารองหนึ่งนี่ครับ เข้าห้าตรงๆเลขออกห้าสอง นี่ครับงวดต่อมาวันที่สองมกราคม ศูนย์รองหกเลขออกหนึ่งหกเพื่อนให้หกศูนย์ศูนย์หก งวดต่อมาครับท่านผู้ชม เพื่อนให้สี่ รองศูนย์เลขออกศูนย์สอง นี่แหละครับงวดต่อมาครับผมงวดล่าสุดพิกัดล่างเพื่อนให้หกรองสาม เพื่อนจับคู่ให้หกสามสามหกบ่รู้ว่าสิมาตัวใด หกกับสามอย่าพลาดครับแต่ว่าสามนี่ติดดับล่างเส้นหลงครับท่านผู้ชม ต้องลองคิดวิเคราะห์อีกเทื่อนึงน่าจะหกมาเพราะว่าเพิ่นเน้นที่หก สำหรับแอดมิเตอร์บอล นี่ครับ แอดมิเตอร์บอลครับผมวิ่งล่างหกรองสามครับ สองตัวล่างหกสามสามหก ถ้าสามมาอีหลีดับล่างส่วนลงก็เอาบ่อยู่แล้ว นี่แหละครับแต่ว่าเพิ่นเน้นที่หกเป็นเลขวิ่งก็ได้ครับ เอฟ ซี ทางช่องมีเลขมักอยู่ในใจอยู่แล้ว หรือว่า อยาก มั่นใจหกสามสามหกก็จัดได้เลยครับผมบ่ได้เสียหายบ่ได้บังคับห้าม เอฟ ซี ทางช่องครับผม เป็นเพียงแนวทางตัวเลขครับ นี่นะครับ ลองเบิ่งตามต่องวดเรื่อยๆครับ แนวทางก็สิหลากหลายเซียนเข้ามาเรื่อยๆครับผม พิจารณาเบิ่งนำกัน เพื่อมันมันมันปังครับ มีทุนใช้ไปนำกันเรื่อยๆ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับผม นี่แหละครับ ผมบอกผิดพลาดตรงไหนกะ เข้ามาแก้ไขติชมได้ครับ เอาแต่ข้อมูลคำบอกดีๆเด้อครับท่านผู้ชมมาบอกมาสอน นี่แหละครับ ลองเบิ่งครับแคปหน้าจอเป็นเพียงแนวทางก็ได้ครับ บ่มา สองคู่ ก็สิมาเลขวิ่งก็ได้ วิ่งล่างหกกับสาม บ่หกกับสามแต่ว่าหกเพิ่นเน้น สามติดดับนี่แหละครับผมลองคิดเบิ่งดีๆครับสำหรับแนวทางตัวเลขที่เข้ามาเรื่อยๆ เอาคลิปที่สามใกล้สิจบลงแล้ว เอฟ ซี ทางช่องกะ รีบคิดวิเคราะห์นำกัน เวลาใกล้สิ หมดลง จักหน่อยกะสิ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งหวยออกครับผมเหลือเวลาอีกบ่กี่มื้อครับผม มีเวลาอยู่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด วันที่หนึ่งมีอยู่สามสี่มื้อครับผม มีเวลาอยู่ สามสี่มื้อกันรวมมื้อนี้ก็เป็นห้า นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขก็เข้มข้น เข้ามาเรื่อยๆแล้ว เหลือแต่สิสรุปท้ายคลิปหมดแล้วครับ หาเบิ่งตัวเลขแต่ละเซียน ที่เพิ่นเข้ามาเรื่อยๆเนาะครับท่านผู้ชม ฝากติดตามให้เด้อครับแอดเพชรน่าจะมาหวยออก บ่ซั้นก็ก่อนมื้อหวยออกครับผมแม่ เอฟ ซี ส่งมาให้ด่วนๆเอาท้ายคลิปนี้ครับขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็แอดมิสเตอร์บอลเด้อครับผมที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันครับ อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับ เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ